ท่ามกลางหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะที่หนาทึบ มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ขี่กวางเรนเดียร์ฝ่าหิมะไปด้วยใจมุ่งมั่นและกล้าหาญ เธอคือใคร และเหตุใด เธอจึงต้องออกเดินทางฟันฝ่ากับอุปสรรคมากมาย เราจะมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆนิทานเรื่อง ราชินีหิมะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยุคที่โลกยังมีแต่ความลึกลับและเรื่องมหัศจรรย์ มียักษ์โทรตนหนึ่ง มันได้สร้างกระจกวิเศษขึ้นมา มันป่าวประกาศไปทั่ว เกี่ยวกับกระจกของมันว่า เป็นกระจกที่ส่องแล้วจะตรงกันข้ามกับความเป็นจริง พวกขี้แพ้ก็จะกลายเป็นฮีโร่ แม่มดจะกลายเป็นหญิงสาวแสนสวยคนดีก็จะกลายเป็นปีศาจ เจ้ายักษ์โทรมันภูมิใจในตัวมันเองเป็นอย่างมาก และมันต้องการให้กระจกวิเศษเป็นพระเจ้า วันหนึ่ง มันนึกสนุกขึ้นมา อยากจะเอากระจกวิเศษไปแกล้งเหล่าเทวดากับนางฟ้า มันจึงบินขึ้นไปบนสวรรค์ ในขณะที่ยักษ์โทรบินด้วยความเร็ว มุ่งมั่นที่จะไปกลั่นแกล้งผู้อื่น ทันใดนั้น กระจกวิเศษก็หลุดออกจากมือของยักษ์โทรมันรีบบินตามลงไป แต่ก็ไม่ทัน กระจกวิเศษได้ร่วงลงพื้น แตกกระจายละเอียดเป็นฝุ่นผง ปลิวกระจายไปทั่วทั้งเมือง และถ้าผงของกระจกวิเศษเข้าตาใคร คนนั้นก็จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ตรงข้ามกับความเป็นจริง ตามอำนาจของกระจก ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กผู้ชายชื่อว่าเค และเด็กผู้หญิงชื่อเกรดาพวกเขาเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ทำให้เด็กทั้งสองสนิทกันมาก เย็นวันหนึ่งที่เต็มไปด้วยหิมะและลมหนาว เคนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง เขาสังเกตเห็นหิมะขนาดใหญ่ มันเริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ชุดที่เธอสวมใส่ ปกคลุมไปด้วยหิมะ ร่างกายและดวงตาของเธอซีดเผือด ในขณะที่เคเฝ้าสังเกตการณ์อยู่นั้นหญิงสาวมองมาที่เค และยื่นมือของเธอเข้าไปที่หน้าต่าง จนเกือบจะถึงเค แต่เคหมอบลงซะก่อนด้วยความกลัว เธอจึงบินจากไป วันหนึ่ง เมื่อฤดูหนาวผ่านไป เคแวะไปหาเกรดาที่บ้าน เพื่อจะชวนเกรดาไปดูสมุดภาพด้วยกัน ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น คล้ายเสียงระฆังที่ดังกังวานกึกก้องไปทั่วท้องฟ้า เคยื่นหน้าของเขาออกมาที่หน้าต่าง เพื่อดูว่าเสียงอะไร ในขณะที่เขากำลังมองหาต้นเหตุของเสียง ก็มีเศษกระจกเล็กๆ ปลิวมาตามสายลม ลมได้พัดเศษกระจกเข้าตาของเค เศษกระจกทำหน้าที่ของมันทันที มันเปลี่ยนนิสัยของเค เปลี่ยนจิตใจ จากที่เคเคยเป็นคนจิตใจดี มีน้ำใจไมตรี เคกลายเป็นคนเยือกเย็น โหดร้าย และไม่น่ารักสำหรับเกรดาอีกต่อไป เมื่อฤดูหนาวมาเยือน หญิงสาวที่มีร่างกายปกคลุมไปด้วยหิมะ ก็กลับมาอีกครั้ง เธอตั้งใจมาหาเค เมื่อเคได้พบกับเธอ ด้วยเวทมนต์ของกระจก ทำให้เคมองเห็นหญิงสาวคนนี้ เป็นราชินีที่งดงาม เธอชวนเคไปอยู่ด้วย เคตกลงทันที เธอพาเคขึ้นรถลากขนาดใหญ่ หญิงสาวยิ้มให้เค เธอคือราชินีหิมะที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี เธอจูบหน้าผากเค แล้วบอกว่าเคจะไม่หนาวอีกต่อไป ราชินีหิมะ เธอจูบเพื่อให้เคลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมแม้กระทั่งหัวใจของตัวเอง รอบๆรถลากก็บังเกิดแสงสีขาวสว่างจ้า แล้วรถลากก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า หายลับไปกับสายลม เมื่อเคหายไปกับราชินีหิมะ ทุกคนคิดว่าเคตายแล้ว ยกเว้นเกรดา เช้าวันหนึ่ง เกรดาตัดสินใจออกตามหาเค เธอใช้เรือเล็กๆลำหนึ่ง ล่องไปตามแม่น้ำ เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มตามหาเคจากอะไร เมื่อมาถึงริมน้ำ เกรดาโยนรองเท้าสีแดงของตัวเอง ลงแม่น้ำ เพื่อเป็นการเสี่ยงทาย ให้แม่น้ำพาเธอไปหาเค เธอล่องเรือไปเรื่อยๆ จนเรือลำเล็กได้มาหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านของแม่มดเฒ่า แม่มดเห็นเกรดาเป็นเด็กน่ารัก อยากจะเอาเกรดามาเลี้ยงเป็นลูกของเธอ เธอจึงใช้เวทมนต์ลบความทรงจำของเกรดาทั้งหมด วันหนึ่ง เกรดานั่งเล่นอยู่ในสวน เธอเอาดอกไม้จากในสวนมาทำหมวก ทันใดนั้น ความทรงจำช่วงหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เธอเคยบอกกับเคว่า เธอจะทำหมวกให้เขา เกรดาจึงพยายามหนีจากแม่มดทันที ฤดูหนาวมาถึง หิมะค่อยๆเคลื่อนมาปกคลุมพื้นดิน และหนาขึ้น หนาขึ้น เกรดาเหนื่อยและหนาวมาก เธอเดินไปเรื่อยๆ จนเจอกับอีกา อีกาเล่าให้เกรดาฟัง ถึงงานแต่งงานของราชินีหิมะกับเจ้าชาย และบรรยายถึงเจ้าชายว่าเป็นอย่างไร ทำให้เกรด้ารู้ได้ในทันทีว่าเจ้าชายที่อีกาพูดถึงคือเค เกรด้าจึงเดินทางต่อเพื่อจะไปช่วยเคให้ได้ ระหว่างทางได้มีเศรษฐีใจดี นั่งรถม้าผ่านมาเห็นเกรด้าก็เกิดความสงสาร จึงสั่งให้คนขับรถม้าจอดรับเกรด้าขึ้นมานั่งกับตน ภายในรถม้าที่ทำจากทองคำมีคนรับใช้สองคน เศรษฐีและเกรด้า รถม้าได้วิ่งผ่านป่าที่มืดทึบ ขณะนั้นเองได้มีโจรป่าสองคนซ่อนตัวอยู่ตามพุ่มไม้ เพื่อดักรอปล้นผู้คนที่เดินทางผ่านป่านี้ แม่มดผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง จึงเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที แม่มดแห่งป่าพาเกรด้านั่งบนหลังกวางเรนเดียร์เพื่อจะไปส่งเกรด้า เกรด้าเล่าให้แม่มดฟังเรื่องเค และถามทางที่จะสามารถไปยังที่อยู่ของราชินีหิมะได้ แม่มดแห่งป่าได้ให้พาหนะคือเจ้ากวางเรนเดียร์ มันสามารถวิ่งบนพื้นผิวที่มีหิมะปกคลุมได้ และบอกเกรด้าว่าราชินีหิมะอาศัยอยู่ดินแดนเหนือสุดของโลก กวางเรนเดียร์พาเกรด้ามาถึงบ้านของหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่ฟินแลนด์ เธอออกมาเล่าเรื่องราวที่กำลังเป็นข่าวแพร่สะพัดไปทั่ว ถึงเด็กหนุ่มที่กำลังจะแต่งงานกับราชินีหิมะ เพราะไม่มีคนธรรมดาที่ไหนที่อยากจะแต่งงานกับราชินีหิมะ เธอเล่าว่าเด็กหนุ่มคนนั้นโดนเวทมนต์ของกระจกวิเศษที่ทำให้เขามองเห็นราชินีปีศาจเป็นหญิงที่งดงาม เกรด้าบอกหญิงชาวบ้านว่าชายหนุ่มคนนั้นคือเพื่อนของเธอที่หายตัวไปที่เธอกำลังตามหาอยู่ สาวชาวบ้านบอกให้เกรด้ารีบไป และการจะทำให้เด็กหนุ่มคลายจากเวทมนต์ เกรด้าจะต้องมีหัวใจที่บริสุทธิ์ นั่นคือพลังที่เกรด้าจะช่วยได้ ก่อนที่เด็กหนุ่มคนนั้นจะต้องอยู่กับราชินีหิมะไปตลอดกาล ที่อยู่ของราชินีหิมะจะต้องเดินทางฝ่าหิมะที่หนาทึบอย่างที่มนุษย์จะเข้าไปไม่ถึง แต่กวางเรนเดียร์จะสามารถพาเกรด้าไปถึงได้อย่างแน่นอน เกรด้าและกวางเรนเดียร์ได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่ไม่เคยมีใครผ่านเข้าไปได้ หิมะที่หนาทึบทำให้ขาของกวางเรนเดียร์ทุกย่างก้าวช่างลำบากนัก และท่ามกลางหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ สายลมที่เพิ่มความหนาวเย็นเยือก เกรด้าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่เกือบจะทนกับอุปสรรคที่เธอเจอแทบไม่ไหว แต่เธอก็มีจิตใจกล้าหาญและเข้มแข็ง เธอเดินทางต่ออย่างไม่ย่อท้อ จนในที่สุดทั้งกวางเรนเดียร์และเกรด้าก็ได้มาถึงปราสาทของราชินีหิมะ ปราสาทของราชินีหิมะใหญ่โตมโหฬาร ทุกๆสิ่งทำจากน้ำแข็งและใสเหมือนแก้ว ภายในปราสาทดูเงียบสงัด ณ ห้องโถงของปราสาท มีทะเลสาบน้ำแข็งที่ถูกเรียกว่ากระจกแห่งเหตุผล ราชินีหิมะจะนั่งอยู่กลางทะเลสาบ และมองเห็นทุกสิ่งบนโลกใบนี้ เกรด้าเข้าไปในปราสาท เธอเจอเคนั่งเล่นแผ่นตัวต่อ และอยู่ไม่ห่างราชินีปีศาจนัก สีหน้าของเขาซีดเผือด และใกล้จะเป็นสีม่วงเข้าไปทุกที ราชินีหิมะบอกกับเคว่า ถ้าเคสะกดคำว่า นิรันดรได้ เคก็จะเป็นอิสระทันที แล้วราชินีหิมะก็บินหายไป เกรด้าที่แอบดูเหตุการณ์อยู่ ก็เข้าไปหาเคด้วยความดีใจ เธอทักทายเค ถามว่าเคเป็นอย่างไรบ้าง เคมองเกรด้าด้วยสายตาที่เย็นชา มีแต่ความว่างเปล่า ราวกับไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอร้องไห้ และกอดเคด้วยความเสียใจ น้ำตาของเกรด้าที่พร่างพรูไม่ขาดสาย หยดลงบนตาของเค มันหลอมเศษกระจกในตา และในจิตใจเค ให้มลายหายไป ตาของเคเริ่มกลิ้งกรอกไปมา เคกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ตอนนี้เขามองเห็นเกรด้าแล้ว ทั้งสองทักทายกัน และโอบกอดกันด้วยความคิดถึง หลังจากนั้นเกรด้าและเค ก็ได้สะกดคำว่า นิรันดร ตอนนี้เคเป็นอิสระจากราชินีหิมะแล้ว เคและเกรด้าทั้งสองจับมือกันเดินออกมาจากปราสาท เมื่อเวทมนต์ของราชินีหิมะคลาย หนทางที่เกรด้าได้เดินทางมา จากที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ก็กลายเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจี เขาและเธอออกเดินทางกลับบ้าน โดยไม่หันกลับไปมองปราสาทของราชินีหิมะอีกเลย
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ คุณหนูหนู